อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดๆดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมีข่าวว่าแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้กำลังเพ่งเล็งจะเอาแบล็กจอมลุยของไบรตันนะครับก็คือกูกูเรย่าแต่กูกูเรย่าเนี่ยค่าตัวสูงมากๆก็เพราะว่าไบรตันตั้งค่าหัวไว้สูงจริงๆนะครับมาดูกันหน่อยว่าแมนซิตี้จะถอยหรือเปล่าครับถ้าเจอค่าตัวแบบนี้นะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตกเป็นข่าวว่าสนใจผู้เล่นแนวรับริมเส้นจากไบรตันแต่เมื่อเจอตัวเลขที่ต้นสังกัดตั้งค่าหัวเอาไว้เนี่ยอาจถึงขั้นหันหลังหนีนะครับขณะเดียวกันครับแมนซิตี้เนี่ยก็เตรียมที่จะปล่อยตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ข่าวนี้เนี่ยผมเอามาจากเดลแลนติกแล้วก็เดลิเมลนะครับรายงานตรงกันเลยว่าแมนซิตี้เนี่ยได้เปิดฉากยื่นข้อเสนอให้แก่ไบรตันเพื่อคว้าตัวมาร์คกูกูเรย่าครับแบ็กซ้ายจอมพลิ้วซึ่งข้อตกลงเนี่ยขึ้นอยู่กับทางไบรตันครับว่าจะตอบตกลงค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยทางสื่อดังกล่าวระบุว่าไบรตันเนี่ยได้ตั้งค่าหัวของกูกูเรย่าเนี่ยไว้สูงนะครับถึงห้าสิบล้านปอนด์นะครับปาดห้าสิบล้านปอนด์หรือราวประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับพันล้านบาทนะครับประมาณนั้นซึ่งทางเรือใบสีฟ้าครับมองว่าเป็นมูลค่าที่สูงเกินไปและอาจจะเบนเข็มไปหาเป้าหมายอื่นแทนขณะที่สิงห์บลูเชลซีเนี่ยก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจกูกูเรย่าเหมือนกันนะครับ สำหรับกูกูเรย่าครับเติบโตจากอะคาเดมี่ลามาเซียของบาร์เซโลนาโดยขณะนั้นเนี่ยทีมชุดใหญ่ของเจ้าบุญทุ่มเนี่ยมีเป๊ปกูเดล่าครับเป็นหัวเรือก็คือเป็นกุนซืออยู่แต่ต่อมาเจ้าตัวย้ายไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเกตาเฟ่ก่อนจะย้ายมาอยู่กับไบรตันและคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรมาครองได้นะครับ ขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเหยี่ยวข่าวคนดังอีกคนนึงเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะว่าแมนซิตี้เนี่ยพร้อมปล่อยโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนเนี่ยเพื่อเปิดทางแข้งตำแหน่งเดียวกันเข้ามาแทนที่โดยมีเอเวอร์ตันเนี่ยให้ความสนใจซินเชนโกอยู่เป็นลำดับต้นๆนะครับตอนนี้โอ้โห มีข่าวแบบนี้ออกมานะครับว่า แมนซิตี้ครับให้ความสนใจกูกูเรย่าครับจากไบรตันแต่ค่าหัวเนี่ยมันห้าสิบล้านปอนด์นะครับถือว่ามันสูงจัดเลยทีเดียวไม่รู้ว่าแมนซิตี้จะถอยหรือเปล่านะเพราะว่าแมนซิตี้ก็พร้อมที่จะปล่อยซินเชนโกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าได้ราคาที่เหมาะสมนะครับปล่อยแน่ๆนะฮะแล้วก็อยากได้แบ็กซ้ายธรรมชาติมานะครับก็คือประมาณเดียวกับกูกูเรย่านี่แหละแต่ไม่รู้ว่ากูกูเรย่าเนี่ยจะเป็นแค่ข่าวหรือเปล่าเพราะว่ามันค่าหัวสูงจริงๆอาจจะถอยก็ได้สำหรับแมนซิตี้แต่ก็ไม่แน่นะครับต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังกันต่อนะฮะ